สำนักงานที่ดินจังหวัดนครนายก มีภารกิจในการให้บริการประชาชน ด้านการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ การรังวัดและทำแผนที่ การออกหนังสือแสดงสิทธิในที่ดิน ให้บริการครอบคลุมในพื้นที่เขตอำเภอเมืองนครนายก อำเภอปากพลี และอำเภอบ้านนา มีเอกสารสิทธิ์ประกอบด้วยโฉนดที่ดิน และหนังสือรับรองการทำประโยชน์ ในความรับผิดชอบจำนวน 140,891 แปลง มีประชาชนมาติดต่อขอรับบริการมากกว่า 23,000 รายต่อปี สามารถจัดเก็บรายได้นำส่งเข้ารัฐมากกว่า 221 ล้านบาทต่อปี เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เว้นวันหยุดราชการ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.โดยไม่หยุดพักกลางวัน การเดินทางมีความสะดวกเข้าถึงง่าย ด้วยระบบขนส่งสาธารณะที่หลากหลาย สามารถค้นหาเส้นทางมายังสำนักงานที่ดิน ทางระบบนำทาง Google Maps มีป้ายบอกทางไปสำนักงานที่ดิน มีการออกแบบผังงาน 4 จุด มีป้ายแสดงจุดบริการพร้อมชื่อเจ้าหน้าที่และช่องทางการติดต่อ พื้นที่ให้บริการมีแสงสว่างอย่างเพียงพอ มีการปรับปรุงขนาดกว้างขวาง โปร่งโล่งไม่แออัด พื้นที่ให้บริการสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้สะดวกสบาย ในจุดที่อันตรายมีป้ายเตือนอันตราย และติดแถบเตือนบริเวณพื้นต่างระดับและบริเวณบันได มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการของผู้รับบริการเช่น มุมกาแฟน้ำดื่ม Wi-Fi คอมพิวเตอร์ เก้าอี้นั่งรอที่สะดวกสบาย มีห้องน้ำที่สะอาดถูกสุขลักษณะ ได้รับการรับรองมาตรฐานส้วมสะอาด HAS จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข มีระบบคิวอัตโนมัติ และมีจอแสดงลำดับคิวอย่างชัดเจน สามารถตรวจสอบลำดับคิวโดยการสแกน QR Code จุดแรกรับก่อนเข้ารับบริการ มีเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ทำหน้าที่ตรวจสอบเอกสาร และให้คำแนะนำ มีจุดประเมินความพึงพอใจในรูปแบบเอกสารและ QR Code มีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ และสถานที่สำหรับสูบบุหรี่ บริเวณด้านหน้าอาคารสำนักงานที่ดินได้ปลูกต้นไม้และจัดสวนทำให้ดูร่มรื่น พื้นที่สีเขียว และเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจให้กับผู้ใช้บริการ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่คำนึงถึงผู้พิการสตรีมีครรภ์ผู้สูงอายุเช่น ที่จอดรถสำหรับคนพิการ ห้องน้ำสำหรับคนพิการ ที่นั่งสำหรับพระสงฆ์สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ 80 ปีขึ้นไป มีการคัดแยกขยะมูลฝอย มีกิจกรรมรณรงค์ให้ประชาชนนำขวดพลาสติก กระป๋องเปล่า แลกผักสวนครัวปลอดสารพิษ มีการดำเนินการเพื่อลดการใช้พลังงานตามมติครม.มีการติดตั้งโซลาร์เซลล์ในการส่องแสงสว่างภายนอกอาคาร ด้วยระบบเปิดปิดอัตโนมัติ ศูนย์ข้อมูลข่าวสาร เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในรูปแบบเอกสารและ QR Code เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของกรมที่ดิน ด้วยจอสมาร์ททีวีขนาดใหญ่ มีช่องทางการรับฟังและตอบสนองต่อข้อร้องเรียนของผู้รับบริการผ่านช่องทางหลากหลาย มีการจัดชุดเฉพาะกิจลงพื้นที่แก้ไขปัญหาตามความเหมาะสม มีป้ายแสดงขั้นตอนและระยะเวลาในการให้บริการที่ชัดเจน มีคู่มือสำหรับปฏิบัติงานรูปแบบหนังสือและแบบออนไลน์ โดยมีการปรับปรุงให้ทันกับสถานการณ์ปัจจุบัน มีการดำเนินการให้บริการด้วยแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ที่ประชาชนไม่ต้องกรอกแบบฟอร์มในการติดต่อทำนิติกรรมกับสำนักงานที่ดิน ไม่ต้องกรอกซ้ำในการใช้บริการครั้งต่อไป มีการบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานภายนอก ได้แก่ กรมการปกครอง กรมพัฒนาธุรกิจการค้า กรมโยธาธิการและผังเมือง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีระบบ call center สามารถกดเลขหมายภายในหรือฝ่ายต่างๆ ที่ต้องการติดต่อ มีแผนบริหารความต่อเนื่องกรณีเกิดภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ มีการอบรมเบื้องต้นในการใช้ถังดับเพลิง ซ้อมแผนอพยพหนีภัย และระงับอัคคีภัยทุกปี เพิ่มศักยภาพการทำงานของเจ้าหน้าที่ โดยให้เข้าร่วมอบรมหลักสูตรต่างๆ ของกรมที่ดิน และหน่วยงานอื่นหลากหลายช่องทางเช่น แอปพลิเคชัน Zoom Web Conference มีผลการประเมินความพึงพอใจต่อเจ้าหน้าที่มากกว่า90%มีการปฏิบัติในการรักษาความมั่นคงปลอดภัย ด้านสารสนเทศตามแนวนโยบายของกรมที่ดิน ตั้งค่ารหัสผ่านของบัญชีผู้ใช้งาน มีการประเมินประสิทธิภาพ กำกับดูแลการป้องกันความเสี่ยงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ IT Government และความเสี่ยงผ่านภัยคุกคามไซเบอร์ โดยกรมที่ดินมีการติดตั้งโปรแกรมแอนตี้ไวรัส มีการสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการในปีพุทธศักราช 2567 ผลความพึงพอใจของประชาชนเฉลี่ย 92.19% มีผลประเมินการพัฒนาคุณภาพการบริการ โดยผู้ตรวจราชการกรมที่ดินในปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ได้คะแนน 4.4015 คิดเป็นร้อยละ 88.03 มีช่องทางการให้บริการออนไลน์หลากหลายรูปแบบอาทิเช่น Smart Land รวมเรื่องที่ดินไว้ในแอปเดียวจบครบทุกเรื่องที่ดิน 19 บริการ อาทิเช่น สอบถามราคาประเมิน การตรวจสอบหลักทรัพย์ ด้วยระบบ LandsFact การตรวจสอบตำแหน่งรูปแปลงที่ดิน หรือค้นหารูปแปลงที่ดินผ่านแอปพลิเคชัน Lands Maps ระบบค้นหาประกาศสำนักงานที่ดินในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบ eLand Announcement เพิ่มช่องทางการให้บริการเชิงรุก เพิ่มช่องบริการ OSS One Stop Service สำหรับผู้พิการพระภิกษุ ผู้สูงอายุ 80 ปีขึ้นไป ผู้ป่วย และผู้ที่เคลื่อนไหวร่างกายไม่สะดวก ช่องบริการพิเศษได้แก่ช่องบริการ Fast Track และช่องบริการเบ็ดเตล็ด การร้องเรียนออนไลน์ด้วยระบบ eContact DC การให้บริการจองคิวและจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม และรังวัดผ่านระบบ EQLands การยื่นคำขอผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-Service ตามระเบียบกรมที่ดินว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการขอหนังสือรับรองราคาประเมินทุนทรัพย์ การขอตรวจสอบหลักทรัพย์ การขอสำเนาภาพลักษณ์ เอกสารสิทธิ์และหลักฐาน ทะเบียนที่ดิน และการรับคำขอรังวัดด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ พุทธศักราช 2568 และการชำระค่าธรรมเนียมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ EDC ในปีพุทธศักราช 2567 มีผู้ใช้บริการสูงกว่าปีพุทธศักราช 2566 สำนักงานที่ดินจังหวัดนครนายก มุ่งมั่นในการพัฒนาการให้บริการประชาชนที่หลากหลาย อย่างมีคุณภาพ รวดเร็ว การบริการประชาชนแบบ One Stop Service ทันต่อสถานการณ์ สามารถเข้าถึงอย่างสะดวกทุกที่ตลอดเวลา One Government แบบครบวงจรเพื่อรอยยิ้มและความสุขของประชาชนต่อกรมที่ดินต่อไป
ก็ รู้สึกว่ารวดเร็วแล้วก็ถ้าสมมติว่าเรามาตาม step ทำตาม step ทุกอย่างก็เดินดำเนินการไปตาม step แล้วก็ไม่ได้รอนานขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อนข้างรวดเร็วพนักงานให้บริการดีแล้วก็ห้องน้ำสะอาดมากค่ะแล้วก็มีมุมกาแฟให้ทานให้นั่งรอที่นั่งค่อนข้างแบบพร้อมสำหรับทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ค่อนข้างประทับใจมากเลยค่ะ